สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กาหลงรีสอร์ทนะจ๊ะ เรากำลังจะมาเปลี่ยนหลักวัวนะจ๊ะเด้อ มาเปลี่ยนอัน เขาเรียกว่าอะไรวะ เปลี่ยนหลักวัวมาเคียนงัวนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงบ่ายๆ มันร้อน เดี๋ยวเราไปดูเลยจ้า ท้องแน่นแฮง นี่ มาแล้ว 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 นั่นไง เราพาไปหาน้องแฝดกัน น้องแฝดอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง น้องแฝด น้องแฝด ว้าย ว้าย ตัวขี้ตม เราไปหาน้องแฝดกัน เห็นปะ เห็นไหม เห็นน้องแฝดปะ มา มา นางช่วยเกาหูเด้อ มา เอา คือเป็นหัวของแนวนี่ เอา มา เธอว่าไง หนานให้มาแม่เดี๋ยว มันเห็นเขามันอยากมันมัก ช่วยเกาหูให้มา เกาหูมา เกาหู เกาตรงนี้เหรอ อุ้ย อ้าว แก่ปะ มันมาเกาหูมันตัวนี้ เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปปล่อยเสืองวงข้าวเดียวกัน ฉันไม่ปล่อย โอเค เอา ปาดโทษ หูให้ มานี่ เกาหูให้มา เกาหู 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 จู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  มา ตามติดชีวิตยายสอ <laughs> ตามติดชีวิตยายสอ เพื่อนจ๊ะ บอกตรงวันนี้ร้อนมากจริงเด้อ นี่ขนาดบอกว่า ฝนก็จะเศร้าตกด้วยนี่ แต่ว่าอากาศมันคืออบอ้าวเถอะวะ มื้อแลงฝนตกคักมื้อแลงนี่เชื่อบ่ เย็นนี้ฝนตกแน่นอนเด้อ เอาเจาะไอ้แจะ นี่ก็ว่างัว นี่ก็ว่างัวของอีก มันจะไปนำเขื่อนไป เดี๋ยวไปว่าแม่แดงก่อนสนะ เอาลงไปนำเขื่อนพุ่นสนะ หาเอาไว้บ่ เดี๋ยวปล่อยวัวแม่แดงก่อน ปล่อยวัวกันเด้อ วัวมันอยากไปน้ำเขื่อนเพื่อนจ้า วัวมันอยากไปแม่น้ำเขื่อนเด้อ เห็นไหม ปั๊บ วัวมันอยากไปแม่น้ำเขื่อน วัวมันอยากไปน้ำเขื่อนไหม อุ้ย แดดแรงมากนะเธอ ฉันใช้แบบกันแดดนะ เอาอยู่ไหมเนี่ย ปั๊บ โอ้โห เธอ สุดๆ ร้อนสุดๆ ตรงนี้มีลมหน่อยนึงจ้า เฮ้ย ไปปีกันได้แป๊บเดียว เพื่อนจ๋า ร้อนสุดๆ ร้อนเวอร์จริงๆ น้องแฝดมาเร็วๆ มอ ไปหาแม่ไว้ ไปเลย ไปเลย จุ้งลุงลุงลุง ชีวิตผู้สาวเลี้ยงงัวเด้อ ไป หยิกหีมัน หยิกหีมัน เดี๋ยวเราเข้าร่มกัน อะไรนางด่าง แม่ ต้องไปนั่งอยู่โพนน่ะ มันจังเย็นแม่ ปล่อยงัวกินหญ้านี่ล่ะแม่ เข้าคอกกันเพื่อนๆ จ๋า มีแต่หาเขียดเว้ย สมัยก่อนนี่เขียดอยู่ในหลืบนี่หลายๆ เด้อเพื่อนๆ จ๋า เห็นไหมเธอ ไปเลย ไปเลย เอ้า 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 เพื่อนจ๋า ได้เวลาเข้าคอกแล้ว ฮะ ไปเลย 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 ฮะ เหยียบเสือกกันไง ไป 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 เบิ่ง หาไม้ไม่เจอวะ ไป ไปเลย ไปเลย กระหน่ำเลย กระหน่ำเลย ไปเลย
ไปไหนอีนาง ไปไหน
เนี่ย
เดี๋ยวกูไปเอง
ยายไปหาเห็ด
เบิ่ง เบิ่ง
นั่น
เลย มันลงมาเลย เอาหญ้ามันได้ เอาหญ้ามันนั่น ไม่ได้ชนกันแล้วมีหญ้า
ผูกไว้ก่อน
เดี๋ยว เห็นบ่
อิหยังอ่ะ
ตึงกันน่ะนะ เออ อยู่ ดึงไป ดึงเสือกไปเบิ่ง อัดออกกันดู
เอาไปใส่ล่ะ ของเก่า เว้ย ภารกิจพี่โชควันนี้เสร็จแล้วจ้า เอางัวเข้าคอกเสร็จแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆ ถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Nangfaphasaeb ด้วยนะจ๊ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ